สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์กิ่งชวนชมกันนะคะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์แบบตอนนะคะ การตอนกิ่งเป็นการขยายพันธุ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ นอกจากได้สายพันธุ์ดั้งเดิมแล้ว เราก็สามารถ ย่นระยะเวลาในการขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างดีนะคะ คือจะขยายพันธุ์ได้เร็ว เดี๋ยวเรามาตอนกิ่งชวนชมกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกซ้อนของเรานะคะ ก็คือสวยสวยงามมาก สีชมพูหวานแหววนะคะ เดี๋ยวเรามาตอนกิ่งกันค่ะ อันดับแรกในการตอนกิ่งนะคะ เราต้องเลือกกิ่งที่มีขนาด1เซนขึ้นไปนะคะ กิ่ง รัศมีรอบวง กิ่งก็คือ1เซนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้ากิ่งอ่อนจนเกินไปก็เวลาตอนก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นการเลือกกิ่งก็เป็นสิ่งสำคัญ 2 อุปกรณ์ตอนก็คือตุ้ม ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ห่อหุ้มเป็นแบบนี้ แล้วก็สายรัดนะคะ มีดสำหรับในการปาด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเราได้กิ่งตอนมาแล้วนะคะ เราก็ปาดเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ การปาดนี่ก็คือต้องปาดให้ลึกพอสมควรนะคะ แล้วก็มีดต้องมีความคม แบบนี้นะคะ ปาดเป็นปาดฉลามเฉียงขึ้นบนแบบนี้นะคะ นี่เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ห่อด้วยตุ้ม ตุ้มนี่ขุยมะพร้าวต้องไม่ชื้นแล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าชื้นและแฉะเกินไปก็จะทำให้ ชวนชมของเรารากเน่าได้นะคะ อันนี้ก็ห่อ แบบนี้นะคะ เทคนิคในการตอนก็คือจังหวะที่เราปาดนะคะ ปาดให้ลึกพอสมควรแล้วก็ ขุยมะพร้าว ประมาณ20วันเราก็จะได้เห็นรากแล้วนะคะ รัดไว้แบบนี้นะคะ 20-45 วันแล้วแต่สายพันธุ์ของชวนชมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บีบน้ำนิดนึงเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ การตอนกิ่งชวนชมของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและฟังรับชมนะคะ วันนี้ก็ครบ 40 วันนะคะ การตอนกิ่งชวนชมรากของเขาก็จะออกมาให้เราเห็นแบบนี้นะคะ นี่ กิ่งชวนชมที่เราตอนไว้นะคะ ก็เป็นพันธุ์ดอกสีชมพู การตอนกิ่งชวนชมก็อย่างที่บอกนะคะ 30-45 วัน อย่างต้นนี้ของเขาแค่ 40 วันนะคะ เราตอนวันที่ 1 กุมภานะคะ วันนี้วันที่ 10 ก็ออกมาแล้ว 1 เส้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ออกสมบูรณ์อีกนิดนึง อาจจะต่อไปอีก1อาทิตย์ เราถึงตัดเอาไป อนุบาลนะคะ การตอนกิ่งชวนชมเป็นการที่ เราจะได้ชวนชมสายพันธุ์เดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่กลายพันธุ์ คือพันธุ์นี้เราชอบคือสีชมพูดอกซ้อน ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อัปเดตการตอนกิ่งชวนชมทำได้จริงนะคะ